เหตุการณ์นี้เป็นการตีความที่น่าสนใจและสำคัญมาก ผมจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง และเปิดเผยสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ไม่ตามแผนและสัญญาณมะเร็งที่ควรเฝ้าระวัง ความลดน้ำหนักไม่ตามแผนอาจเป็นสัญญาณมะเร็งร้ายแรง เมื่อวันที่ 28 กันยาคุณหมอเจตหรือนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์ที่มีชื่อเสียงในการแพทย์และเป็นเจ้าของเพจดังมีการโพสต์เตือนประชาชนว่าการลดน้ำหนักที่ไม่ทราบสาเหตุอาจเป็นสัญญาณที่ควรเฝ้าระวังพร้อมกับข้อมูลจากงานวิจัยล่าสุดใน BMJ ปี 2024 ที่สื่อถึงความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งที่สูงขึ้นเมื่อมีการลดน้ำหนักเกินไป 5% ในระยะเวลา 6-12 เดือน ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ควรให้ความสนใจอย่างมาก แต่เชื่อว่าคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมการลดน้ำหนักก็ต้องเป็นสัญญาณมะเร็ง ความเป็นไปได้นี้เกิดขึ้นเพราะมีการศึกษาที่พบว่าการลดน้ำหนักที่ไม่ควบคุมอาหารหรือออกกำลังกายเพิ่มจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบภูมิคุ้มกัน และทำให้ร่างกายมีความเป็นเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ เช่นมะเร็งด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบเป็นชัดเจน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องเฝ้าระวังอย่างมาก แต่เมื่อมีการลดน้ำหนักเกินไป 5% จะเกิดอะไรขึ้น งานวิจัยระบุว่าผู้ที่มีการลดน้ำหนักเกินไป 5% ในระยะเวลา 6-12 เดือน มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งสูงขึ้นจากการศึกษากว่า 300,000 รายพบว่าผู้ชายอายุ 50 ปีขึ้นไป และผู้หญิงอายุ 60 ปีขึ้นไปมีความเสี่ยงมากที่สุด ซึ่งเป็นกลุ่มอายุที่ควรเฝ้าระวังอย่างมาก นอกจากนี้ผู้ที่เคยสูบบุหรี่และผู้ที่มีอาการผิดปกติอื่นร่วมด้วยก็มีความเสี่ยงเพิ่มเติมด้วย ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ควรให้ความสนใจและเตือนตัวเองว่าอาจเป็นสัญญาณมะเร็งร้ายแรง สัญญาณที่ควรเฝ้าระวังและตรวจสอบเพิ่มเติม ถ้าคุณพบว่ามีการลดน้ำหนักเกินไปและมีอาการต่างๆ เช่นอ่อนเพลียเรื้อรังปวดท้องบ่อยดีซ่านไอเรื้อรังกลืนลำบากอาเจียนหรือปัสสาวะเป็นเลือดรวมถึงการคลำพบก้อนผิดปกติในร่างกายก็ควรเฝ้าระวังและตรวจสอบเพิ่มเติม ซึ่งงานวิจัยระบุว่าอาการเหล่านี้สามารถเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งได้หลายเท่า และอาจเป็นสัญญาณที่สำคัญในการตรวจสอบและคัดกรองมะเร็งได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ผลตรวจเลือดที่ผิดปกติ เช่นเกล็ดเลือดสูงเม็ดเลือดขาวสูงค่า CRP สูง หรืออัลบูมินต่ำก็อาจเป็นสัญญาณเสี่ยงที่ควรตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างละเอียด ซึ่งแม้ว่าอาจไม่สามารถยืนยันชัดเจนว่าเป็นมะเร็งหรือไม่แต่การตรวจสอบและคัดกรองเพิ่มเติมจะช่วยให้เราได้ความมั่นใจมากขึ้นว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา และคุณควรทำอย่างไร หากพบว่าน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ โดยเฉพาะในกลุ่มอายุเสี่ยงควรรีบพบแพทย์ทันทีเพื่อหาสาเหตุและตรวจคัดกรองมะเร็งแต่เนิ่นๆ ซึ่งการตรวจพบเร็วจะเพิ่มโอกาสรักษาหายสูงขึ้น ซึ่งเป็นข้อสำคัญที่ควรทราบและเตือนตัวเองว่าอย่าละเลยและอย่ามองข้ามสัญญาณที่ร่างกายส่งมา แม้ว่าการลดน้ำหนักอาจมีสาเหตุอื่นๆ เช่นความเครียดหรือโรคเรื้อรัง แต่การปล่อยให้เกิดการลดน้ำหนักเกินไปอาจทำให้สายเกินไปได้ จึงควรเฝ้าระวังและตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัยของร่างกายเรา เพจของหมอเจตได้เตือนสัญญาณมะเร็งอย่างเป็นระบบและมีความสำคัญมาก และเป็นการเตือนตัวเองให้คุณเฝ้าระวังร่างกายของตัวเองอย่างดี จึงควรให้ความสนใจและเตือนตัวเองว่าอย่าละเลยสัญญาณที่ร่างกายส่งมาพร้อมกับตรวจสอบและคัดกรองโรคต่างๆ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของตัวเองด้วยเอง เพื่อนๆที่อ่านถึงตรงนี้ควรเตือนตัวเองและเฝ้าระวังร่างกายของตัวเองอย่างดี พร้อมกับตรวจสอบและคัดกรองโรคต่างๆ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีขึ้น และอย่าลืมแชร์ความรู้นี้กับผู้คนรอบตัว เพื่อเป็นการเตือนตัวกันให้เฝ้าระวังกันเช่นกัน เพื่อสุขภาพที่ดีและความปลอดภัยของร่างกายควรเตือนตัวเองและเฝ้าระวังสัญญาณที่ร่างกายส่งมาพร้อมกับตรวจสอบและคัดกรองโรคต่างๆ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีขึ้น และอย่าลืมแชร์ความรู้นี้กับผู้คนรอบตัว เพื่อเป็นการเตือนตัวกันให้เฝ้าระวังกันเช่นกัน เพื่อสุขภาพที่ดีและความปลอดภัยของร่างกายควรเตือนตัวเองและเฝ้าระวังสัญญาณที่ร่างกายส่งมาพร้อมกับตรวจสอบและคัดกรองโรคต่างๆ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีขึ้น และอย่าลืมแชร์ความรู้นี้กับผู้คนรอบตัว เพื่อเตือนตัวกันให้เฝ้าระวังกันเช่นกัน คุณคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอะไรหรือไม่ ช่วงนี้มีการเตือนตัวกันให้เฝ้าระวังสุขภาพอย่างดีมาก และควรเตือนตัวเองและเฝ้าระวังร่างกายของตัวเองอย่างดี พร้อมกับตรวจสอบและคัดกรองโรคต่างๆ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีขึ้น และอย่าลืมแชร์ความรู้นี้กับผู้คนรอบตัว เพื่อเตือนตัวกันให้เฝ้าระวังกันเช่นกัน เพื่อสุขภาพที่ดีและความปลอดภัยของร่างกายควรเตือนตัวเองและเฝ้าระวังสัญญาณที่ร่างกายส่งมาพร้อมกับตรวจสอบแอร์